และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ
ขอศาลใส่กำไล EM ศาลก็คงจะมีเมตตานะครับใส่กำไล EM แล้วไปอยู่ที่บ้าน ทุกอย่าง ได้กลับประเทศไทย อย่างสงบอยู่ในประเทศไทยอย่างเท่ๆไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆอีกแค่นี้ นะครับเขาก็จะลอดพ้นทุกปัญหาแต่ไม่ทำจะใช้วิธีการนิรโทษกรรม แน่นอนฮะ ในปี 2553 มีการเจรจาเกิดขึ้นบังเอิญผมเป็นคนกลางในการเจรจา ผลที่เกิดมาก็เกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงเผากรุงเทพมหานครรอบนี้ดูว่า นะครับ จบหรือไม่จบหรือเหตุการณ์จะหนักหน่วงเหมือนช่วงปี 2552 และปี 2000 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือเรื่องทักษิณอยากกลับบ้าน นะครับอยากกลับมาเมืองไทย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทั้งทักษิณทั้งลูกสาวนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่าทักษิณจะกลับบ้านมาได้อย่างไร
ในฐานะลูกของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทยไม่เคยลืมพี่น้องคนไทยที่ไม่เคยลืมท่านและท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็กลับมาสิ <laughs> อยากกลับก็กลับมา
และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง
คำถามคือแล้วทำไมไม่กลับ แล้วทำไมไม่กลับแล้วทำไมไม่กลับไม่กลับไม่กลับตอนที่ไป ก็ไม่มีใครสั่งให้ไป ไปเอง แล้วตอนจะกลับ ก็ไม่มีใครห้าม ทำไมไม่กลับล่ะ กลับมาสิ ไม่เห็นจะต้องรอให้มีการเลือกตั้งไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องรอให้แลนด์สไลด์กลับมาเถอะครับ กลับมาเถอะครับกลับมาเถอะครับ ผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องรอต้อนรับอยู่ครับ
หลายคนที่วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยนะไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับ ประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหม คุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะฮะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยผมอาจจะมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นท่าทีชัดเจนฮะของอุ้งอิงลูกสาวคนโตของทักษิณที่บอกว่าพ่ออยากกลับบ้าน นะครับเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อที่กลับบ้านทักษิณก็อยากกลับบ้านจะกลับมาแน่นอนสิ้นปีนี้ไม่มีปัญหาจะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเขาให้ลูกสาวไปเป็นประธานที่ปรึกษา ของพรรคเพื่อไทยและเข้าไปทำหน้าที่ ประเด็นที่น่าสนใจคือไปไปมามามีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าทักษิณจะกลับมายังไงจะมีการนิรโทษกรรมหรือเปล่าอุ๊งอิ๊งจะพากลับมายังไง ผลจะเหมือนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่และทักษิณจะกลับมายังประเทศไทยได้ ผมอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทักษิณได้โอกาสให้กลับมาประเทศไทยเพราะเขาพูดรับปากว่าจะวางมือทางการเมือง จึงเป็นที่มาของการกลับมาอีกครั้งแล้วมาจูบที่สนามบินสุวรรณภูมิต่อมาทักษิณไม่หยุด ใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าที่อยู่กับภรรยานะครับเป็นกองบัญชาการ นะครับในการเดินเกมทางการเมืองอีก สุดท้ายทักษิณชินวัตรต้องออกจากประเทศไปเองนะไม่ได้มีใครห้ามนะออกจากประเทศไปเอง จากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้ นะครับ ที่เขาออกไปต่างประเทศเขาโดนข้อหาอะไร มีใครไปไล่ฆ่าเขาหรือเปล่าไม่มีนะครับ มันเป็นเรื่องข้อหาการกระทำความผิดและทุจริตเขาจึงหนี นะครับออกนอกประเทศมีคดีคงค้างอีกบานเลยตั้งแต่สมัยยุคคตส.มาจนถึงปัจจุบันและมีการออกกฎหมายเรื่องของการทุจริตไม่มีอายุความบางคดีทักษิณชนะแต่โดยส่วนใหญ่ทักษิณแพ้และเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเริ่มต้นจากคดีที่ดินรัชดาซึ่งใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปซื้อไม่พอยังเลื่อนวันหยุดให้ตัวเองได้ประโยชน์ไม่ต้องเสียภาษีอีกต่างหาก นะครับจากคดีนั้นหมดอายุความคดีใหม่มาอีกเพราะทำไว้เยอะเนี่ย ไม่การกระทำความผิดครั้งแรกย่อมกระทำความผิดครั้งที่2 3ตามมาเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำความผิดของตนเองทีนี้ประเด็นคือ คราวที่แล้วได้โอกาสกลับมานะครับอย่างประเทศไทยในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรีทักษิณได้กลับมาแต่ ทักษิณไม่หยุด คราวนี้ และคราวนั้น ตั้งแต่ยุคสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีการวางข้อกำหนดไว้ข้อหนึ่ง มีบทความ ของท่านไกรสร ตันติพงศ์ได้เขียนบอกว่า นะฮะ ให้ทักษิณกลับมา รับโทษ นะครับแล้วก็ใส่กำไล EM ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับได้มีการออกกฎ ที่จะให้นักโทษการพักโทษเนี่ย สามารถใส่กำไล EM ได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีนักโทษนับแสนรายนะครับที่ใส่กำไล EM แล้วอยู่ที่บ้าน นะครับเพื่อลดภาระปรับตัวเป็นคนดีไม่หนีออกไปไหนอยู่ในพื้นที่จำกัด ถ้าทักษิณจะกลับมายังประเทศไทยหลักคิดเดียวกันนะ กลับมายังประเทศไทย นะครับ มามอบตัวต่อศาล นะครับแล้วทำการประกันตัวถ้าพิพากษาจำคุกก็ขอใส่กำไล EM อยู่ที่บ้านแค่นั้นเอง ทักษิณก็จะสามารถทำได้ แต่ ถ้าเขาจะเดินเกม ด้วยการให้พรรค เพื่อไทยนะครับและให้ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะดำเนินการเรื่องของนิรโทษกรรมโดยกดดันเรื่องของมาตรา 112 เป้าหมายปลายทางของมัน มันก็จะเหมือนกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีประชาชนนับ10 ล้านออกมาชุมนุมประท้วง ปลายทางของมันคือความรุนแรง นะครับการที่ทักษิณจะกลับมาบ้านง่ายๆไม่วุ่นวายไม่สร้างปัญหาอะไรเลยกลับมามอบตัวอย่างที่ผมเรียนใส่กำไล EM ขอศาลใส่กำไล EM ศาล ก็คงจะมีเมตตานะครับใส่กำไล EM แล้วไปอยู่ที่บ้าน ทุกอย่าง ได้กลับประเทศไทย อย่างสงบอยู่ในประเทศไทยอย่างเท่ๆไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆอีกแค่นี้ นะครับเขาก็จะรอดพ้นทุกปัญหาแต่ไม่ทำจะใช้วิธีการนิรโทษกรรม แน่นอนฮะ ในปี 2553 มีการเจรจาเกิดขึ้นบังเอิญผมเป็นคนกลางในการเจรจา ผลที่เกิดมาก็เกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงเผากรุงเทพมหานครรอบนี้ดูว่า นะครับ จบหรือไม่จบหรือเหตุการณ์จะหนักหน่วงเหมือนช่วงปี 2552 และปี 2553 หรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
มันแล้ว